อ่าสวัสดีทุกคนนะฮะ <laughs> สวัสดีตัวเองดีกว่า สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะฮะ วันนี้ก็ใส่เสื้อแดงเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ <laughs> ตรงธีมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มี plan ที่จริงมี plan นะว่าจะไปห้องเพื่อนแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะยังไงตอนนี้เที่ยงแล้ว แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาว่าจะได้ไปหรือเปล่าสงสัยน่าจะได้นอนอยู่นี่แหละมั้ง <laughs> นอนหลับสนิทสบายใจสอ <sighs> ตื่นมาแล้วเหนื่อยเลยอ่ะวันนี้ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าต้องล้างห้องน้ำไง แล้วเราก็เพิ่งล้างเสร็จไป แต่ตอนนี้คือผมเราสีมันยืดขนาดไหน แต่ถามว่าจะสระไหม ก็ไม่ เรื่องอะไรจะสระผม <laughs> โอเคงั้นก็ขอตัวไปพักผ่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีถ้าถ้าไปห้องเพื่อนจริงก็ดี ถ้าไม่ได้ไปก็ ก็คงจะเห็นเรากินของหวานอยู่ตรงนี้แหละ นะคะ
แต่ว่านั่นไงเพื่อนมึง บรรยากาศน่าโดนผีหลอกมากเลยค่ะ number แปดสิบ
สวัสดีนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็มาทำงานที่
ที่เอาคีย์การ์ด
มอราชภัฏศรีสะเกษนะฮะ กับใครก็ไม่รู้
คนสวยจ้า
ยืมได้ข้างทางนะฮะ ก็เอามาช่วย
คนสวยจ้า
นะฮะ แต่ว่าลมแรงนิดนึงนะฮะ ปวดเทิงไปหนึ่งแมตช์ เฮ้ มหาลัยร้าง
แล้วดู ประตูดิ
น่ากลัวมาก
ประเภทนี้ไง ก็มีอยู่แล้วเห็นไหมมันโดนว่า
น้องยอรบูนสวัสดีวันเอ่ออาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนกลางคืนนะฮะ วันนี้ก็ <sighs> อาบน้ำเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อย แล้วก็ใกล้จะนอนแล้วนะฮะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายเท่าไหร่ แค่แบบ เออ <laughs> ไม่ได้เหนื่อยแต่รู้สึกว่า นั่นแหละ รู้สึกอะไรไม่รู้มันพูดออกมาไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกขี้เกียจอะไร เออ ขี้เกียจทำทุกอย่างเลย แต่งานทุกอย่างที่ทำในวันนี้ก็รู้สึกว่าผ่านไปด้วยดี แล้วก็พรุ่งนี้ plan ก็คือน่าจะไปที่มออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไป คุยกับอาจารย์ฝรั่งอีกแล้ว <laughs> ชื่อเดียวนี้คุยกับฝรั่งเยอะเนาะ ยังไงก็ขอตัวแล้วกัน บ๊ายบายสวัสดีนะฮะ สวัสดีวันที่ เอ่อ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะฮะ วันนี้เป็นวันจันทร์ ก็เลยใส่ตีนสีออกเหลืองๆ แต่มันก็ไม่ได้เหลืองมาก แต่มันก็เหลืองอยู่ วันนี้นะฮะที่จริงอ่ะเราจะมีเรียนที่จริงเราจะมีเรียนเป็นวิจัยแต่ว่าเรียนจบไปแล้วตอนนี้อาจารย์ให้ฟรีก็คือให้เวลาไปทำวิจัยมากกว่าฉะนั้นวันนี้ก็ฟรีก็เลยจะไปคุยกับอาจารย์ฝรั่งอย่างที่บอกไว้นะฮะส่วนวิจัยเราไปถึงไหนแล้วนะฮะแล้วก็ ถึงบทที่สามแล้วกำลังจะขึ้นบทที่สี่นะฮะก็ต้องรอให้อาจารย์วินิจฉัยเครื่องมือในการทำวิจัยก่อนเราค่อยไปหาผลสรุปกันนะฮะ วันนี้ก็นัดเพื่อนไว้สิบเอ็ดครึ่งตอนนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดเลขสวย สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลขสวยเวอร์นะฮะก็ เดี๋ยวยังไงก็ขอตัวไปเตรียมตัวก่อนเพราะว่าผมยังไม่แห้งขออนุญาตไปเป่าผมก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปหาเพื่อนแบบด่วนสีด่วนสี ด่วนสีแหละ
ถ้าเกิด yeah โอ้ย เป็นที่เท่าไหร่อ่ะทุกคน
อันยอง อุ๊ยอะไรเนี่ย สวัสดีนะฮะสวัสดียามเย็นนะจ๊ะของวันที่ยี่สิบแปดเนาะสอง แปด <laughs> นับวันแปดได้ไหม แปดโอเค ให้มันเป็นแปดไปเถอะสองแปดนะฮะ วันนี้ก็เป็น วันจันทร์ที่สุขสันต์นะฮะคือไม่ได้เรียนนั่นเองแต่ว่าก็มีการบ้านที่กองเป็นเพลินเทินทึกหรือภูเขานั่นเองนะฮะ เทินทึกพระเนินเทินทึก ช่างมันเถอะภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะฮะก็อีกสามวันต่อจากนี้ก็จะเป็นสิ้นเดือนสิ้นเดือนคือตรงกับวันพฤหัส ซึ่งไม่ใช่วันนี้ <laughs> อยากจะบอกว่าพรุ่งนี้ก็คือต้องไป present งานอีกแล้วแล้วแบบ อะไรวะ <laughs> ขี้เกียจเหนื่อยเบื่อมากมากแต่ก็ต้องทำเย่เย่ฮู้ <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะฮะถ้าจะให้เล่าเรื่องว่าวันนี้ทำอะไรบ้างก็ไปคุยกับ อาจารย์ฝรั่งแล้วก็อาจารย์ฝรั่ง แล้วก็ปอยอาร์ นั่งทำการบ้านนิดหน่อยก็ finish นะฮะ อ๋อใช่ใช่ใช่มีเรียนด้วยตอนบ่ายสามแต่ไม่ได้ถ่ายอะไรไปเลยเพราะว่า ตั้งใจเรียนมากใช่เราตั้งใจเรียนมากเลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเลยต้อง I'm so sorry นะเพราะว่าเรายังอยู่ในวัยเอ่อเรียนอยู่ วัยมหาลัยถึงแม้ว่าวัยนี้ คนบางคนอาจจะไม่เรียนแล้วแต่เราก็เลือกที่จะเรียนเพราะว่า มันเป็นวัยของเรา มันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะเรียนหรือเปล่าหรือเราจะตัดสินใจไม่เรียนอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะไปต่อวสวชอะไรก็ก็แล้วแต่บุคคลนะฮะแต่สำหรับนี่ก็คือขอมหาลัยดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆอ่ะ มันควรจะลองในวัยนี้เพราะว่าถ้าจะให้อยู่ในวัยอื่นมันก็คงแบบ คงจะหมด passion ในการเรียนไปแล้วอะแต่ถ้าเป็นวัยนี้มันเหมาะกับการเรียนสุดๆไปแล้วอะเพราะว่าเพิ่งจบม หกมาแล้ว ทำงานเลยพอทำงานได้เงินเราก็จะไม่อยากเรียนแล้วแต่ถ้าเรายังไม่เห็นเงิน แล้วมัวแต่เรียนเรียนเรียนมันอาจจะได้แบบ ความรู้สึกแบบอีกแบบหนึ่งนะ ต้องลองดู สำหรับใครที่แบบคิดว่าจะต่อไปหาลัยหรือเปล่าก็ต่อไปเถอะ ต่อไปเลยไม่เป็นไร ถ้าพ่อแม่สามารถ support ไหวหรือว่าตัวเราเองถ้าไม่มีใคร support ถ้าตัวเองสามารถ support ตัวเองจนจบมหาลัยสี่ปีห้าปีหรือหกปีได้ก็ ก็เข้าเรียนมหาลัยเถอะ <laughs> มันไม่ได้แย่ หรือแม้ว่าถึงถึงแม้ว่าจะมีการกู้กยศใช่ป่ะอันนี้ก็กู้นะ ก็ถึงแม้ว่าจะมีการกู้กยศแล้วแล้วเราก็คิดหนักไปว่า เอ๊ะเรียนจบแล้วเราจะหางานทำได้ไหม เอ๊ะถ้าเราหางานทำแล้วไงต่ออะไรเงี้ย มันก็อาจจะอ่า เรียกไงอ่ะ อาจจะเครียดเรื่องว่า เอ๊ะเราจะมีงานทำไหมหลังจบ แต่จะบอกว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าจบปริญญาแล้ว ไม่มีงานอ่ะ อันนั้นก็อาจจะเป็นความจริงก็ได้ แต่มันก็มี เขาเรียกไงนะ <laughs> จะพูดอะไรก็ไม่รู้ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราจะไม่มีงานเออแต่ว่ามันก็ ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่มีงานทุกคนนะ บางคนก็มีงาน อยากให้เปลี่ยน mindset ใหม่ว่า การกู้กยศมันเป็นการช่วย ออมแรงพ่อแม่อีกระดับหนึ่ง เพราะว่าพ่อแม่อาจจะช่วยเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เราก็สามารถใช้เงินกยศในการเกื้อหนุนในการช่วยเหลือผู้ท่านได้ก็ ถูกต้อง ก็จะดีไปเลยนะฮะ <laughs> สำหรับคนที่อยากเรียนแล้ว แรง support ไม่พอนะฮะ แต่ถ้าคนไหนที่แบบแรง support พอก็คงไม่ต้องกู้กยศจ่ายสดจ่ายเองจ่ายเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปเลย <laughs> โอเค วันนี้ก็พูดมากแล้วขอตัวบ๊ายบายแล้วกันบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้จ้ากันพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็มาถึงห้องไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่มีคนอยู่เยอะเลย <laughs> เราพูดแบบนี้เดี๋ยวมีคนติดเข้ามาในห้องในกล้องด้วยนะฮะ <sighs> ไม่ไหวอะไม่อยากนำเสนออะไรเลยอะตอนนี้อยากนอนมากกว่า
ตอนเย็นเอาตอนตอนบ่าย
เอ๊ะ <laughs> ตอนบ่ายแน่เลยว่า <laughs> เมื่อกี้ก็ present เสร็จไปแล้วนะฮะ แต่ว่าก็เหลืออีกหนึ่งอันที่ยังไม่ได้ pre ต้องรอดูไปก่อนนะฮะ
ทุกคนเงียบๆหน่อย
บอกให้มึงตัด
กู
เออสารเนมันไปขัด
การใช้ภาษาอังกฤษสอง อืม อันนี้แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่างั้นก็ติ๊กนะคะของแต่ละคน
แต่คนน่าเครียดด้วย
บขส
ตอนนี้นะฮะก็อยู่ในห้องสาขานะฮะ ก็มาเที่ยวเล่นเฉยๆมาเที่ยวเล่นนะฮะ
บอกแล้วมันตรงข้ามกับ ง่ายถนนมอลูกเสือตรงมา แล้วก็เข้าถนนเทพามันก็เป็น
นั่งเล่นนั่งเล่น รอ present งานรอบบ่าย Keep fighting
ทุนเฮงมา
สำหรับเพื่อนนะฮะไม่ใช่กู
อ๋อเหรอ
หน้ากูเหี้ยมากเลยอะ
ก็ทะลุไฟแดงมาดิ
อุ้ยน่ารักจัง
ทะลุไฟแดงต้นเฮงมา
น่าเกลียดมาก สวัสดีนะฮะ สวัสดี ยามเย็นนะฮะ อุ้ยหัวเถิก <laughs> พี่ก่อน สวัสดียามเย็นนะฮะของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะ เราได้บอกไปแล้วว่าวันนี้เราได้นำเสนองาน <laughs> แล้วก็นำเสนอ <laughs> เอาใหม่แล้วกัน วันนี้นะฮะ เราได้นำเสนองาน ใช่นำเสนองานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นงานสี่งานใช่ไหมล่ะแล้วก็นำเสนอเสร็จเป็นตั้งสี่งานก็รู้สึกเยี่ยม very good แต่อย่าคิดว่ามันจะจบง่ายๆนะฮะ ก็ยังเหลืออีกงานอีกเป็นกองเพลินเธอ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  ชีวิตปีสี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะจ๊ะไม่ไม่เคยง่ายแล้วก็ไม่ง่ายด้วย ไงก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันเพราะว่าเหนื่อยมาก เจอกันพรุ่งนี้วันที่สามศูนย์นะฮะ 안녕하세요 여러분 おはようございますโอ้คอนนิจิวะนะฮะ สวัสดีวันที่ สามสิบ นะฮะ ของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพุธนะฮะ ถ้าปกติของถ้าเป็นนักเรียนนะก็คงจะใส่ชุดลูกเสือละ แต่สำหรับเด็กมหาลัยอย่างเราไม่มี <laughs> แล้วก็ไม่มีเรียนด้วยวันนี้ ที่จริงจะมีเรียนในช่วงเช้าทุกครั้งใช่ไหมวันพุธ แต่ว่าวันนี้ไม่มีจ้า ตัวปลิวสบายใจ แต่ว่าตอนบ่ายนี้ต้องไปทำวิจัยต่อ <laughs> เด็กปีสี่ต้องทำวิจัยซะแล้ว ที่จริงก็อยากให้อาจารย์เลื่อนจากปีสี่ไปเป็นปีสามนะฮะ <laughs> อย่ามาทำแบบนี้ได้ไหมปีสี่มันจะจบแต่ก็ให้มันจบแบบสบายใจได้ไหม <sighs> เอออย่างกับวลีเด็ดที่เขาบอกว่า สอบเข้าว่ายากแล้ว การสอบออกจากมหาลัยนี่ยากกว่า <laughs> โอ้จะออกได้ไหมเดี๋ยวจะไม่ออกดีเดี๋ยวจะอยู่ต่อดี <sighs> ช่างมันเถอะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสอง กว่าแล้วต้องไปที่มหาวิทยาลัยแล้วนะฮะงั้นก็ขอตัวนะครับ ขอตัวนะฮะ
พิมพ์ได้ก็พิมพ์
พิมพ์ไม่เป็น
ถ้าใครพิมพ์เครื่องปริ้นมันมันอยากเขียนเขียนไปว่าชื่ออะไรรหัสนักศึกษาสาขา
มาประชุมอยู่นะฮะอืม
มึงกูว่ากูก็ทาลิปมาอยู่นะ
อะไร ฝึกงานตั้งแต่วันไหน
มาเอาเล่มฝึกประสบการณ์
รวมระยะเวลาทั้งสิ้นประมาณหกร้อยชั่วโมงใช่ไหมคะอาจารย์ปอก
หลักฐานจากหลักฐานเรามาแล้วเด้อ
ประมาณหกร้อยชั่วโมงนะคะระยะเวลาอ่ะตรงนี้จะ
มาเด้อจ้ามือหนีมาเด้อจ้า
วันนั้น
วันนี้นะฮะ
วันนั้นเจ้าของเจ้าของตู้
มีสองสาวหิวตำส้ม
ส้มตำ
นะฮะ
โอ้ยไม่ฟัง
แล้วเจ๊แก่ๆคือเสื้อสีชมพูนะแก่ๆ แล้วเจ๊ดำๆนะฮะเป็นแม่บ้าน
เจ๊ดำดำเสื้อดำดำ
เสื้อดำเสื้อดำนะฮะ
เจ๊ดำดำมึงบูลลี่เหรอ
อีนี่เจ้าของห้องนะฮะ อีเขียวๆเนี่ย
กินไหม
หมายถึงหน้าเขียวนะฮะ และไหนมันอ๋อ
มองไม่เห็น
นี่คือคนน่ารักนะฮะ กล้องคือกล้องใครคนนั้นจะน่ารักสุด โอเคไหมตอนนี้เสียงสวยหรือว่านั่นตรงนี้ไม่มีอะไรมาก
นาฮี
ก็น่ารัก
นาฮีมา
ก่อนที่เธอจะไป สวัสดีนะฮะ สวัสดียามค่ำคืนของวันที่สามสิบนะฮะ แสบท้อง <laughs> เออ เมื่อกี้เพิ่งกินกะเพราไปแล้วลืมสั่งร้านว่าเอาพริก เอาแบบเผ็ดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จพริกมาเต็มคาราเบลเลย อืม ก็แสบท้องไปเลยสิจ๊ะ <sighs> สำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นวันพุธเนาะอย่างที่บอกไปว่าที่ที่จริงอ่ะมันต้องมีเรียนแต่ว่าอาจารย์ไม่สอนนะฮะก็เลยไปทำการบ้านกัน แล้วก็ตอนนี้ก็การบ้านอีกหนึ่งอย่างก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ ก็ดีเป็น เขาเรียกไงเป็นสิ่งที่ดีที่ <laughs> เราได้เตรียมตัวไปฝึกงานสักทีนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ได้ไปรับอ่าใบ ไอ้สมุดฝึกประสบการณ์นะฮะ ทั้งที่เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเขารับวันนี้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ไปมอพอดีแล้วก็ได้ไปประชุมกับเขาแล้วก็ได้ไปเอามาสักทีนะฮะ โอ้ยรู้สึกโชคดีมากๆเลยเพราะว่าเพื่อนมันแจ้งมาตอนสิบสองห้าสิบสาม <laughs> แต่งานเขาจัดบ่ายโมงซึ่งตอนนั้นคืออยู่มอพอดีก็เลยแบบ โปะเชะแต่เสียอย่างเดียวคือใส่ชุดเล่นไป <laughs> แต่ก็ดีที่ใส่เสื้อกันหนาวทับไปก็เลยแบบรู้สึกว่าเออยังพอเรียบร้อยอยู่ <sighs> แสบท้องอ่ะงั้นก็ขอตัวไปพักก่อนแล้วกัน เจอกันพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดซึ่งคือสิ้นเดือนของเราสิ้นเดือนสิ้นใจไหมไม่สิ้นใจนะ 안녕하세요 여러분สวัสดีทุกคนนะฮะ <laughs> สวัสดีวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะนี่ก็เป็นวันสิ้นเดือนสิ้นไม่สิ้นใจนะแต่สิ้นเดือนเฉยๆเป็นวันสิ้นเดือนที่ค่อนข้างที่จะ อากาศดีนะฮะเมื่อกี้ออกไปฝนก็มีการปรอยๆนะ <laughs> เราจะไปมอยังไง วันนี้คือเราต้องไปมอไงเราต้องไปมอเพื่อไป ฟังเพื่อน present อะไรประมาณนี้นะฮะก็ <sighs> ก็ไปเถอะเนาะอืมที่จริงอะอยากนอนอยู่ห้องด้วยซ้ำอะ แต่ว่ามันก็ต้องไปอยู่ดี เออ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรจะพูดนะเพราะว่า ไม่มีจริงๆ <laughs> ไม่เพราะอะไรมันไม่มีอะไรจะพูดนั้นก็ไปเจอกันที่มอเลยนะนะฮะ
กินกับกู
เว้นหกเดือน
อุ้ย
แล้วดอก คือแล้วเสร็จแล้วส่งเดือนละสี่ร้อย
เอ้า
สี่ร้อยกว่าบาทเนี่ย
ถูกมาก
ตอนนี้อยู่ในห้องแล้วนะฮะก็
นั่นแหละ
อู้
ฟังเพื่อน present
ดีค่ะเดี๋ยวหนูบอกอาจารย์ค่ะ
แล้วแล้วตอน
บริการบนเครื่องบินและสิ่งอำนวยความสะดวก หน้า Start to with ที่ข้อหนึ่งกันเลยนะคะ
ไปเร็วไปเร็ว
Match the word in the box with the
ความล้มเหลวที่ใช้งานอยู่อาจอธิบายได้ว่า
เคยเมาบ้า
หลังจากเรียนเสร็จก็มาหาอะไรกินที่ห้องเพื่อนนะฮะ
คน เลยดูข้างล่างกิน
ตัวแม่ตัวแม่ ตัวแม่หิวข้าวเด้อ วันว่างๆนั่งดูวันพีซภาคคนแสดง 안녕하세요 여러분 สวัสดียังค่ำคืนของวันสิ้นเดือนนะฮะ ถ้าผ่านคืนนี้ไป วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งของเดือนกันยายนสักที <sighs> ซึ่งเมื่อกี้นะฮะเราก็ได้ไปดูวันพีซซึ่งเราก็ดูเรื่อยๆนะทั้งที่มันมีทั้งหมดแปดตอนน่ะ แล้วตอนละหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเราก็ดูไปทั้งหมด ห้าตอน ก็ห้าชั่วโมงพอดีไปเลย เราดูวันพีซตลอดห้าชั่วโมงเลยนะเหลืออีกสามชั่วโมงที่เราจะมาดูต่อที่ ห้องนะฮะ ก็ เยี่ยมเกิด คือเรารอวันพีซภาคคนแสดงมานานอ่ะเราก็แบบรู้สึกแบบ ปลื้มปริ่ม <laughs> ปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มปลื้มปริ่ม นิดหน่อยแล้วก็ขอตัวไปดูก่อนเลยแล้วกัน ถ้าจะบอกให้เราถึงวันนี้ก็ไปย้อนดูเองเด้อ บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้จากวันที่หนึ่งกันยายน แต่วันนี้ไม่ใช่นะฮะ วันนี้ยังสิ้นเดือนอยู่นะ 안녕하세요 여러분 สวัสดีวันที่ หนึ่ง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  หนึ่งกันยายนนะฮะ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะฮะ <sighs> แต่ชีวิตเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ในห้องเดิมๆของเรา สำหรับเดือนนี้นะฮะ แล้วก็มีแพลนว่าจะอยู่ที่นี่แหละ เพราะว่ามันยังไม่ถึงวันที่ต้องไปไหนเนาะ เดี๋ยวเดือนหน้านะฮะ แล้วก็จะไปที่อื่นแล้ว ฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ซึ่งที่ที่จะไปก็คือการฝึกงานนั่นเองก็ กดดันมีความกดดันสูงมาก เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่จะต้องทำเอกสารทุกอย่างให้เสร็จก่อนที่จะไปฝึกงานที่จังหวัดเลย <laughs> เราจะกลายเราจะกลายเป็นคนเลยแล้วนะ กดดันตื่นเต้น แต่ จะดีสู้เสือไปก่อน ต้องสู้และต้องไปให้ได้ คอกับหน้าคนละสีไปนะ โอเคงั้นก็ ขอตัวก่อนนะฮะ วันนี้จะไปมอนะฮะ ไปทำวิจัยต่อ <coughs> แล้วก็จะดูว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ ไปกันเลยนะฮะ 안녕하세요 여러분 สวัสดียามค่ำคืนนะฮะของวันที่ หนึ่งกันยายนนะฮะวันนี้ก็บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายเลยเพราะว่าเรามัวแต่เล่นโทรศัพท์บ้างเล่น iPad บ้างหรือว่า <laughs> มองสิ่งรอบข้างบ้างไม่ได้จับเลยนะฮะการถ่ายวิดีโอฉันก็ วันนี้ก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยมีฟุตเทจเท่าไหร่แต่ก็พยายามถ่ายแล้วนะ <laughs> พยายามถ่ายในแต่ละส่วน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 แล้วนะเออ แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเราทำคลิปเป็นแบบหนึ่งอาทิตย์แล้วฉะนั้น ยังไงฟุตเทจก็ต้องเลยสิบนาทีบ้างแต่ว่า <laughs> เฮ้ยวันที่หนึ่งเป็นการเริ่มต้นเดือนที่ ก็ดีแหละ ก็ดี แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่เอออะไรล่ะก็คือเป็นวันที่เราจะเลือกธีมนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเราประชุมเนี่ยมันจะมีงานหนึ่งก็คือไบเนียซึ่ง เขาจะมีธีมต่างๆให้แต่ละปีให้แบบ ชั้นปีที่สี่เขาเลือกกันเองแล้วทีนี้ในสาขาที่เรียนอยู่คือสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจนะฮะก็ได้ตั้งโพลขึ้นมามีทั้งหมดสี่อย่างก็คืออย่างแรกคือบาร์บี้ อย่างที่สองก็คือ ชุดนอนอย่างที่สามก็คือเมกาบี้หรือว่าผีเสื้อนะฮะแล้วก็อันที่สี่ก็จะเป็น ธีม gala dinner ซึ่งเขาได้เปิดโพลโหวตกันใน สาขาเราก็ตอนนี้ที่นำอยู่ที่แบบนำโด่งๆเลยนะก็คือบาร์บี้ <laughs> แล้วในใจแล้วเราเลือกชุดนอนเพราะว่าที่แน่ใจว่าเออไปกินไปเนี่ยมันก็คืองานเลี้ยงอย่างหนึ่งอ่ะคือไปกินข้าวแล้วก็กลับอะไรเงี้ยแล้วคือแค่นี้ แต่ว่าทุกคนเหมือนจะไม่เห็นด้วยเหมือนอยากได้บาร์บี้มาก <laughs> บาร์บี้แบบขึ้นแบบพรวดแบบน่ากลัวมาก <laughs> แล้วคือก็คือหน้าอย่างเงี้ยแต่งบาร์บี้ โอ้ยนึกถึงไอเคนเลย <laughs> ไม่ต้องเป็นบาร์บี้เป็นไอเคนดีกว่าเนาะ ก็ต้องรอดูกันไปว่าผลสรุปจะเป็นยังไงก็ <laughs> ก็ไม่อยากแต่งบาร์บี้ไงเออหน้าเรามันไม่ให้อยู่แล้วอะแล้วแล้วใครก็อยากจะแต่ง ถ้าไม่ได้บาร์บี้จริงๆก็คงจำใจแต่งไปแต่ว่าก็คงจะแต่งเป็นชุดนอนเหมือนเดิมแล้วก็เขียนบาร์บี้ไว้ตรงกลางแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับมานอน จบ โอเค แล้วแค่นี้แหละ เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายวันที่สองนะฮะ พรุ่งนี้อยู่ห้องทั้งวันเด้อ สวัสดีนะฮะสวัสดีเข้าสู่วันที่สอง ซึ่งวันที่สองวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะฮะ แล้ววันละ <laughs> แล้ววันเสาร์เนี้ยเราก็จะอยู่ห้อง นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเนาะวิจัยที่ วิจัยที่เราได้ทำไปก็รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นไปเยอะแล้วก็ให้เพื่อนทำ <laughs> แล้วก็อยู่ในห้องนี้แหละฮะ อาจจะทำตัวแบบไร้ประโยชน์นิดนึงแต่ที่จริงแล้วโคตรพ่อโคตรแม่ไร้ประโยชน์ <laughs> ก็ใช้คำว่าโคตรพ่อโคตรแม่ไร้ประโยชน์นะฮะแต่ว่าก็ โอเคก็ สบาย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 ใจนะฮะ โอเค วันนี้ก็ คงจะแค่นี้แหละ ไก่ที่ตอนที่มีอารมณ์ถ่ายนะฮะ บางทีวันนี้อาจจะไม่ถ่ายอะไรเลยเพราะว่าเราอยู่ห้องทั้งวันเนาะมันก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายอะไรถูกไหมล่ะมันไม่มีอะไรเลยอะ
ที่มีโอกาสชนะสูง โรงเรียนไสยเวทไม่น่าใช้ไพ่ที่ชื่อโอคตสึแน่
สวัสดียามเย็นนะฮะแต่อันนี้มาจากไหนเนี่ย สวัสดียามเย็นนะฮะของวัน ที่เท่าไหร่นะเอ๊ะสองตอนนี้เราเราก็กำลังจะไปหาเพื่อนนะฮะเพราะว่าเรานัดกับเพื่อนไว้ว่าตอนเย็นจะไปหาอะไรกินกันก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเพื่อนเลยนะฮะตอนนี้เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมมากๆเลย ถึงหน้าตาจะไม่ให้ก็ตามหนึ่งมันง่วง
อืมอันนี้คือ วิดีโอเห็นหน้าแล้วแล้วตอนกินแต่กลัวอุบาทละ อันนี้คือน้ำจิ้มอะไร แจ่วหรือเปล่า แต่ที่มี อ้าวไม่เห็น
สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดียามค่ำคืนนะฮะของวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่สอง ลืมทุกวันลืมว่าวันไหนวันที่เท่าไหร่นะฮะวันนี้ก็รู้สึกไม่สบายนิดหน่อยนะฮะเป็นภูมิแพ้เพราะว่ากินไอติม <laughs> คือถ้าเราได้กินไอศครีมเมื่อไหร่อาการมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะ ถ้ามันไม่เป็นภูมิแพ้ก่อนมันก็จะหลับ <laughs> แค่นั้นแหละ บางครั้งก็อาจจะนอนไปก่อนมันก็เลยไม่ได้เป็นภูมิแพ้แต่ครั้งนี้คือมันไม่ได้นอนไงภูมิแพ้ก็เลยกำเริบ นี่จ้ะอุ้ยตาแก้มบวมมากเลย <laughs> งงมากแก้มบวมคืออะไรก่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วกันไว้เจอกัน สัปดาห์หน้า หรือไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้บาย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 ขอบคุณที่ดูจบนะ